สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ 22 มีนาคมค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
สถานการณ์เรื่องของรัสเซียกับยูเครนนะคะยังเป็นที่จับตาของนักลงทุนทั่วโลกแล้วค่ะประเด็นณปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าปฏิบัติการทางทหารนั้นจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแต่ว่ารัสเซียนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะยึดเมืองสำคัญของยูเครนได้นะคะท่ามกลางนานาประเทศที่ประกาศมาตรการคว่ำบาตรก็ไปกดดันและค่ะทำให้อุปทานต่างๆนั้นอาจเกิดภาวะชะงักงันหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะคะที่กลับมาพุ่งทะยานอีกครั้งหนึ่งหลังจากกังวลใจว่าอุปทานน้ำมันนั้นอาจจะประสบกับภาวะติดขัดเนื่องจากว่าสหภาพยุโรปนั้นอาจจะมีการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรนะคะเลยทำให้ทางด้านของนายเจอโรมพาเวลนั้นกังวลใจแล้วก็ออกมาระบุบอกว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเร่งตัวมากขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แน่นอนส่งผลมายังตลาดบ้านเรากันด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของฝากฝั่งการลงทุน วันนี้เราอาจจะเห็นนักลงทุนกลับมาเล่นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนทางกับหุ้นในกลุ่มแบงค์ที่อาจจะมีการเทขายออกไปหลังจากที่ S&P ค่ะ มีการปรับลดอันดับเครดิต 4 แบงค์ธนาคารไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประเมินเรื่องนี้กันกับทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แต่โดยรวมแล้วภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังคงปิดปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะ มูลค่าการซื้อขาย 80,000 กว่าล้านบาท และที่สำคัญวันนี้ต่างชาติซื้อกลับเข้ามา 3,000 กว่าล้านบาทค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าในช่วงจังหวะนี้นะคะหลากหลายปัจจัยกดดันค่ะไปดูปัจจัยแรกเลยนะคะที่หลายๆคนค่อนข้างให้ความสำคัญเพราะว่ามันเป็นการกำหนดนโยบายอัตราการเงินของโลกนะคะนั่นก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทางด้านของประธานเฟดนะคะนายเจอโรมพาวเวลนั้นได้มีการส่งสัญญาณครั้งใหม่หลังจากที่ปลอบประโลมตลาดในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ทำให้ตลาดคิดว่าอัตราดอกเบี้ยนั้นอาจจะไม่ได้เร่งตัวมากนักแต่ปรากฏว่าเมื่อวานที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะเป็นหนังคนละม้วนค่ะหลังจากที่ทางด้านของนายเจอโรมพาวเวลนะคะประธานธนาคารกลางของสหรัฐได้มีการระบุในที่ประชุมสมาคมเศรษฐกิจธุรกิจแห่งชาติของสหรัฐเมื่อวานที่ผ่านมาว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดแรงงานสหรัฐนั้นมีความแข็งแกร่งและอัตราเงินเฟ้อก็อยู่ในระดับสูงเกินไปดังนั้นจึงเป็นไปได้นะคะที่ธนาคารกลางหรือว่าเฟดเนี่ยอาจจะใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อให้เงินเฟ้อกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งแม้ว่าเฟดจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า
ค่ะ
0.25% ในการประชุมครั้งหนึ่งหรือหลายครั้งเขาก็จะทำนะคะซึ่งการส่งสัญญาณแบบนี้ค่ะทำให้ทางด้านของโกลด์แมนแซคนั้นคาดการณ์กันว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.5% ในการประชุมเดือนพฤษภาคมหรือว่ามิถุนายนนะคะก็คือการประชุมในครั้งถัดๆไป หลังจากที่ส่งสัญญาณอย่างแข็งกร้าวมากขึ้นในครั้งนี้นะคะ จึงสะท้อนว่ามีความเป็นไปได้ละในไม่ช้านี้ที่เราอาจจะเห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 0.5% ในขณะเดียวกันเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งทะยานนี้นะคะ สาเหตุสำคัญเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ จากมาตรการคว่ำบาตรนะคะ ที่มีต่อรัสเซียต่อกรณีของการปฏิบัติการที่มีต่อยูเครนนะคะ ดังนั้นก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันทั้งเวสเท็กซัสและก็เบรนท์นั้นขยับปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยในค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นนะคะว่าราคานั้นก็ขึ้นมายืนเหนือ 110 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ มีจังหวะของการเร่งตัวก็เลยทำให้มีการคาดการณ์ว่าเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวที่จะส่งไปยังราคาสินค้าต่างๆในตลาดเอเชียด้วยทำให้ทางด้านของ IMF ค่ะ คุณชายองรีผู้อำนวยการประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ระบุบอกว่าประเทศในเอเชียเนี่ยอาจจะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เงินเฟ้อนั้นกระจายไปทั่วโลก ถ้าหากว่าราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว CPI เนี่ยนะคะ ปรับขึ้นตามทิศทางของราคาพลังงาน โดยระบุบอกว่าเอเชียนั้นมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดวงจรราคาสินค้าที่ปรับขึ้นไปทั่วโลก หากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ยังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่สงครามในยูเครน แล้วก็รวมไปถึงนโยบายการเงินที่จะทำให้ภาวะการเงินนั้นกลับคืนสู่ปกตินะคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ค่ะ มันอาจจะเป็นปัจจัยกดดันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครัวเรือนที่ยากจน แล้วก็ทำให้เงินเฟ้อที่พุ่งทะยานนี้ กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ทั่วโลกเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงมากขึ้นค่ะ
เงินเฟ้อก็ยังคงต้องติดตามทิศทางราคาน้ำมันก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะพรุ่งนี้บ้านเราราคาน้ำมันก็มีการปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะเบนซินโซฮอล์ปรับเพิ่มขึ้น60สตางค์ต่อลิตรเพิ่งขึ้นกันเมื่อเช้าตอนตี 5 เดี๋ยวพรุ่งนี้ตี
ค่ะ
5ขึ้นกันอีกหนึ่งรอบแล้วด้วยนะคะขณะเดียวกันติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการดำเนินธุรกิจหรือว่าแม้แต่การทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัลค่ะล่าสุดทางด้านของ โกลด์แมนแซค มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่า โกลด์แมนแซค เนี่ยถือว่าเป็นธนาคารสหรัฐรายแรกเลยนะคะที่จะมีการเปิดซื้อขายคริปโตเคอเรนซีค่ะซึ่งทางด้านของนักปริวัติเงินนะคะเขามีการออกมาบอกด้วยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตราคาบิตคอยน์อาจจะปรับเพิ่มขึ้นได้ค่ะสำนักข่าว CNBC มีการรายงานนะคะว่า โกลด์แมนแซค เดินหน้าสู่ตลาดตราสารอนุพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลโดยล่าสุดนะคะได้กลายเป็นธนาคารรายใหญ่แห่งแรกของสหรัฐที่ทำการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนอกตลาดหรือที่เรียกกันว่า OTC ค่ะโดย โกลด์แมนแซค นะคะได้ทำการซื้อขายสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับ บิตคอยน์ ที่เรียกว่า Non-Deliverable Option กับ Galaxy Digital ค่ะซึ่งถือว่าเป็นธนาคารที่ให้บริการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเดเมียน แวนเดอร์วิลนะคะประธาน Galaxy Digital มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าด้วยนะคะมองว่าเป็นย่างก้าวสำคัญในการพัฒนาตลาดคริปโตเคอเรนซีสำหรับนักลงทุนสถาบันโดยการที่ โกลด์แมนแซค ซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดสินทรัพย์แบบดั้งเดิมได้เข้ามามีส่วนร่วมในตลาดคริปโตเคอเรนซี ถือว่าเป็นสัญญาณบ่งชี้ค่ะว่านักลงทุนสถาบันให้ความสนใจในสินทรัพย์ดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น โดยเขาประมาณการนะคะว่ามูลค่าตลาดของบิตคอยน์เมื่อปรับค่าตามฤดูกาลแล้วจะอยู่ที่ระดับต่ำกว่า 700,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นส่วนแบ่งตลาด 20% ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยบิตคอยน์และทองคำนะคะ ส่วนมูลค่าตลาดของทองคำเพียงอย่างเดียวนั้น โกลด์แมนแซคมีการประมาณไว้ที่ 2.6 ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้นะคะตลาดคริปโตเคอเรนซีมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะท่ามกลางนานาประเทศที่กำลังพัฒนาตัวสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีของตัวเองนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปลดทอนบทบาทคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์ลงไปได้นะคะก็รอติดตามแล้วค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นช่วงระยะเวลาของวิวัฒนาการในแต่ละประเทศที่จะปรับตัวเข้ากับโลกการเงินในยุคสมัยใหม่นะคะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ค่อนข้างผันผวนเลยนั่นก็คือราคาหุ้นของ
ค่ะ
Boeing นะคะที่ปรับตัวลดลงอย่างหนักแล้วค่ะหลังจากที่มีเหตุนะคะว่าเครื่องยนต์ Boeing หรือว่าเครื่องบินเนี่ยนะคะมีการตกแบบดิ่งเหวในประเทศจีนซึ่งส่งผลทำให้ในวันนี้เนี่ยนะคะมีการยกเลิกเที่ยวบินมากเป็นพิเศษด้วยสำหรับประเทศจีนค่ะสำนักข่าว Bloomberg นะคะได้มีการรายงานถึงกรณีที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีเครื่องบิน Boeing 737 ของสายการบิน China Eastern Airlines ตกในเขตปกครองตนเองกวางซีจวงของจีนนะคะและส่งผลทำให้ผู้โดยสารกว่า 132 คนบนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุด้านการบินพาณิชย์ที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า 10 ปีของจีนค่ะซึ่งข้อมูลจาก Flight Radar 24 ก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยนะคะระบุบอกว่านักบินเนี่ยจะเริ่มลดเพดานบินเพื่อเตรียมลงจอดแต่แทนที่จะค่อยๆปรับลดเพดานบินลงเครื่องกลับปักหัวลงทันทีนะคะแล้วก็เริ่มดิ่งลงด้วยความเร็วกว่า 30,000 ฟุตหรือว่า 9,144 เมตรต่อนาทีภายในเวลาไม่กี่วินาทีค่ะโดยที่ปรึกษาความปลอดภัยด้านการบินและอดีตนักบินนายจอห์นค็อกนะคะที่มีประสบการณ์ในการขับเครื่องบิน Boeing 737 ระบุบอกว่านี่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ผิดปกติและเป็นเรื่องยากที่เครื่องบินจะบินในลักษณะเช่นนี้
เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะอาจจะต้องมีการตรวจสอบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะขณะเดียวกันติดตามกันต่อนะคะในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นแน่นอนมีในเรื่องของผลกระทบต่อภาคส่วนของเศรษฐกิจหลากหลายประเทศเลยนะคะเรียกได้ว่าทุกประเทศเลยล่ะค่ะประสบกับภาวะที่เกิดขึ้นจากไวรัสโควิด -19 ดังนั้นส่วนหนึ่งเลยที่จะเป็นการกระตุ้นให้เศรษฐกิจนั้นกลับฟื้นขึ้นมาได้นะคะก็คือการดึงเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติค่ะอย่างล่าสุดทางด้านของฟิลิปปินส์นะคะมีการอนุญาตแล้วนะคะหลังจากนี้ ให้มีเม็ดเงินเข้ามาลงทุนจากต่างชาติได้ในฟิลิปปินส์ 100% ค่ะ ซึ่งเขามีการออกมาเปิดเผยกันแล้วด้วยนะคะ โดยทางด้านของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นายโรดิโก ดูเตอร์เตนะคะ ได้ลงนามในกฎหมายที่อนุญาตให้ชาวต่างชาติ เป็นเจ้าของกิจการสื่อสารโทรคมนาคม สายการบิน สื่อสารมวลชน ทางด่วนโทเวย์และอื่นๆได้โดยสมบูรณ์ค่ะโดยมีการรายงานกันด้วยนะคะว่าทางด้านของประธานาธิบดีดูเตอร์เตได้ลงนามในกฎหมายพระราชบัญญัติสาธารณะ 11659 เพื่อเป็นการแก้ไขพระราชบัญญัติบริการสาธารณะค่ะ ที่จัดประเภทภาคธุรกิจที่กล่าวมาให้เป็นบริการสาธารณะ โดยจะยกเลิกนะคะข้อจำกัดให้ชาวต่างชาติเป็นเจ้าของได้เพียง 40% ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยการแก้ไขในครั้งนี้นะคะจะช่วยให้ฟิลิปปินส์เป็นผู้นำเส้นทางสู่การฟื้นตัวท่ามกลางเศรษฐกิจของการระบาดของไวรัสโควิด-19 ค่ะ โดยประธานาธิบดีดูเตอร์เตเขาได้กล่าวสุนทรพจน์ในระหว่างพิธีลงนามนะคะ โดยระบุว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าด้วยกฎหมายนี้การผ่อนคลายข้อจำกัดการถือหุ้นโดยชาวต่างชาติจะช่วยดึงดูดนักลงทุนทั่วโลกมากขึ้น ตลอดจนปรับปรุงบริการสาธารณะในหลายภาคส่วนให้ทันสมัย และยกระดับการส่งมอบบริการที่จำเป็นค่ะ
อะไรก็ตามแต่นะคะที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นหัวใจสำคัญของประเทศนะคะก็ยังคงยึดเอาไว้ละค่ะไม่ให้ต่างชาติถือครองมากเกินไปนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ส่งผลกระทบนะคะต่อสัดส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสมบัติของชาติด้วยนะคะเอาละค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาติดตามกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ได้รับผลกระทบในช่วงเวลานี้ที่ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นข้าวของราคาแพงเราจะหามาตรการที่ช่วยลดได้อย่างไรนะคะวันนี้ครม.นั้นมีออกมาตรการที่จะมาช่วยบรรเทาค่าครองชีพรวมไปถึงทางเลือกค่ะรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่จะช่วยทำให้ต้นทุนในการเดินทางนั้นถูกลงช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการออก 10 มาตรการเลยนะคะที่จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนค่ะโดยมาตรการทั้ง
ค่ะ
10 มาตรการนะคะจะมีการเริ่มการเป็นระยะเวลา 3 เดือนก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมค่ะโดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะมาตรการต่างๆที่ออกมาจะเป็นการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพจากปัญหาราคาพลังงานให้กับประชาชน 10 มาตรการนะคะประกอบไปด้วยการเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเพิ่มเงินเป็น100 บาทจากเดิม45 บาทค่ะมาตรการที่2ก็คือส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ100 บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยมาตรการที่3นะคะช่วยเหลือค่าน้ำมันให้ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่รับจ้างขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกค่ะช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์250 บาทต่อเดือนมาตรการที่4นะคะคงราคาขายปลีกผู้ที่ใช้ก๊าซ NGV ไว้ที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัม มาตรการที่ 5 ค่ะ ผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันนะคะ สามารถซื้อก๊าซได้ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม มาตรการที่ 6 ก็คือการช่วยลดค่าไฟนะคะที่จะเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือน ซึ่งก็จะเริ่มกันในช่วงพฤษภาคมถึงสิงหาคมค่ะ มาตรการที่ 7 ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล 30 บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน หลังจากนั้นรัฐบาลจะพิจารณาเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้น มาตรการที่ 8 กำกับดูแลการปรับราคาก๊าซหุงต้มนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายน โดยใช้กองทุนน้ำมัน มาตรการที่ 9 ก็คือลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จาก 5% เหลือ 1% และมาตรการที่ 10 ก็คือลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 จาก 9% เหลือ 1.9% และผู้ประกันตนมาตรา 40 ลง 42 ถึง 180 บาทต่อเดือนค่ะ
เป็นมาตรการนะคะที่นำมาเพื่อที่จะช่วยลดค่าครองชีพหลังจากที่ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ส่วนท่านใดค่ะที่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมันนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าตอนนี้มันส่งไปกระทบกับเรื่องของค่าขนส่งแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีทางเลือกให้กับทางด้านของผู้ประกอบการในการที่จะเช่ารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV เนี่ยนะคะ มองไปที่รถขนส่งกันก่อนนะคะเขามีความน่าสนใจอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
คณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ ตั้งเป้าในปีคศ 2030 หรือปีพศ 2573 จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ 30% ของการผลิตรถยนต์ในประเทศ โดยผลิตประเภทรถยนต์นั่งไฟฟ้าและรถกระบะไฟฟ้า 725,000 คัน และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า 675,000 คัน ขณะที่กรมการขนส่งทางบกออกประกาศสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เมื่อจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก จะเสียภาษีรถประจำปีในอัตราภาษีต่ำกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง หากเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน หรือรถเก๋งที่ใช้พลังงานไฟฟ้า จะจัดเก็บภาษีตามน้ำหนักของรถ ตามรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่เกิน 7 คน หรือรถตู้ ยกตัวอย่างเช่น รถเก๋งที่ใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีน้ำหนัก 1,510 กิโลกรัม เสียภาษีประจำปีตามน้ำหนักของรถตู้ในอัตราคันละ 1,300 บาท ต่างจากกรณีของรถเก๋งที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งจะมีการจัดเก็บตามความจุกระบอกสูบหรือ CC ส่วนรถตู้ รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล รถจักรยานยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า จะจัดเก็บภาษีในอัตรากึ่งหนึ่ง เช่น รถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เสียภาษีรถประจำปีคันละ 100 บาท แต่รถจักรยานยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า จะเสียภาษีประจำปีในอัตราคันละ 50 บาท ปัจจุบันรถมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพมีทั้งสิ้นกว่า 3 ล้านคัน และเนื่องจากทั่วโลกให้ความสนใจเรื่องพลังงานสะอาด ประกอบกับแนวโน้มความต้องการที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจึงเป็นที่สนใจ เพราะขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด ซึ่งมีส่วนช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ธุรกิจเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น เพราะราคาไม่แพง ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน และไม่มีค่าบำรุงรักษา โดยกลุ่มเป้าหมายหลักจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างและไรเดอร์ เริ่มที่แพลตฟอร์มโรบินฮูดโดยธนาคารไทยพาณิชย์ เปิดโอกาสให้ไรเดอร์เช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยคิดค่าเช่าวันละ 120 บาท มี 2 แบรนด์ให้เลือกคือ H-Same ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาการวิ่ง 140 กิโลเมตร และ e-Tran ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาการวิ่ง 250 กิโลเมตร ปัจจุบันมีสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ 14 จุด ลงทะเบียนเพื่อเช่ารถได้ที่ www.robinhood.in.th ธนาคารกสิกรไทยและ Food Panda ให้บริการเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผ่าน K Plus Market คิดค่าเช่าวันละ 120 บาท โดยเป็นการจับมือกับ SM Motor ผู้ผลิตและจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาการวิ่ง 140 กิโลเมตร ปัจจุบันมีสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งหมด 12 จุด สามารถลงทะเบียนเพื่อเช่ารถได้ที่แอปพลิเคชัน K Plus Market วินโนนี่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เปิดตัววินโนนี่นำร่องผู้ประกอบอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่รอบสำนักงานใหญ่ และโรงกลั่นบางจาก เช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวันละ 150 บาท เพื่อให้บริการ รวมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ 1 ครั้ง โดยแบตเตอรี่ในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวิ่งได้ 50-70 กิโลเมตร สำหรับวินโนนี่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วยตัวเอง ที่สถานีบริการน้ำมันบางจาก มีจุดให้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง ได้แก่ สาขาสุขุมวิท 62 สาขาอ่อนนุช 17/1 สาขาอุดมสุข 45 สอบถามรายละเอียดได้ที่ Line Official @winnoni และแอปพลิเคชัน Winnoni แม้รถยนต์ไฟฟ้าจะช่วยประหยัดพลังงาน รักษาสิ่งแวดล้อม แต่ราคาจำหน่ายยังคงสูง ดังนั้นภาครัฐจึงได้ออกมาตรการ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้า 3 กลุ่ม ครอบคลุมเก๋งไฟฟ้า รถกระบะไฟฟ้า และจักรยานยนต์ไฟฟ้า ประกอบด้วย 1. เงินอุดหนุนรถยนต์และรถกระบะคันละ 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคัน และรถจักรยานยนต์ 18,000 บาทต่อคัน 2. การลดภาษีสรรพสามิตรถยนต์จาก 8% เป็น 2% และรถกระบะเป็น 0% 3. ลดอากรขาเข้ารถยนต์ที่ผลิตต่างประเทศและนำเข้าทั้งคัน สูงสุด 40% สำหรับรถยนต์ถึงปี 2566 และ 4. ยกเว้นอากรขาเข้ารถยนต์ที่ผลิตในประเทศจำนวน 9 รายการ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ให้เติบโต และรองรับความต้องการการใช้งานที่เกิดขึ้นในอนาคต
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาในช่วงนี้มาประเมินสถานการณ์เรื่องของผลกระทบนะคะ
ค่ะ
จากกรณีที่ S&P นั้นมีการปรับลดอันดับเครดิตของธนาคารไทยกันบ้างนะคะ ไปดูรายละเอียดกันค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางด้านของ S&P นั้นก็มีการเปิดเผยนะคะถึงสาเหตุในการปรับลดอันดับเครดิตของธนาคารไทย โดยระบุบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงเชิงระบบที่อาจจะส่งผลทำให้ NPL นั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่แน่นอนค่ะ โดยทางด้านของ S&P Global Rating ประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือธนาคาร 4 แห่งของไทยนะคะ โดยธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกสิกรไทยปรับลดลงจากระดับ Triple B บวกสู่ระดับ Triple B ค่ะ พร้อมกับปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารกรุงไทยและธนาคาร TMB ธนชาติ จากระดับ Triple B สู่ระดับ Triple B ลบนะคะ แต่ยังคงอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารกรุงเทพที่ Triple B บวกค่ะ โดยธนาคารแห่งนี้นะคะระบุถึงกรณีธนาคารกรุงเทพนะคะว่ามีความสำคัญในเชิงระบบของเศรษฐกิจไทยช่วยลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้ และได้คงอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่ระดับ Triple B บวก โดยระบุว่าธนาคารได้ประโยชน์จากการเป็นธนาคารในเครือของ Mitsubishi UFJ Financial Group นะคะ ส่วนกรณีที่มีการประเมินปรับลดอันดับเครดิตของธนาคารไทยเนี่ยนะคะ สาเหตุเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นตัวอย่างเปราะบางค่ะ ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะคะ และอาจจะทำให้จำนวนหนี้ NPL ในอนาคตนั้นปรับตัวสูงขึ้นในอีกระยะเวลา 2 ปีข้างหน้า ซึ่งทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยคุณรณดลนุ่มนนท์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงิน แห่งประเทศไทยระบุว่าการปรับลดอันดับเครดิตของธนาคาร 4 แห่ง และคงความน่าเชื่อถือของ 2 แห่งเอาไว้ สาเหตุเนื่องมาจากหนี้ครัวเรือนไทยที่ปรับตัวสูงขึ้น การฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ยังคงเปราะบาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ที่ยังยืดเยื้อรวมไปถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพสินเชื่อในอนาคตค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยมีมาตรการสนับสนุน ให้ธนาคารพาณิชย์ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบอย่างตรงจุดและเหมาะสม กับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายเชิงผ่อนคลาย ที่เหมาะสมกับบริบทของไทย ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้ภายใต้มาตรการต่างๆนะคะ ปรับลดลงจากที่เคยสูงสุดที่ 30% ของสินเชื่อธนาคารพาณิชย์ และส่วนใหญ่นะคะก็จะสามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติค่ะ พร้อมกับติดตามความเสี่ยงเรื่องของคุณภาพสินเชื่อและฐานะการเงินของธนาคารพาณิชย์อย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อฐานะการเงินของธนาคารพาณิชย์รวมไปถึงเสถียรภาพการเงินของประเทศค่ะ
ถ้าโดยดูโดยรวมแล้วนะคะตอนนี้ระบบสถาบันการเงินหรือว่าแม้แต่ระบบธนาคารพาณิชย์ไทยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะทางด้านของนักวิเคราะห์ก็บอกว่าการที่หุ้นของกลุ่มธนาคารปรับลดลงอาจจะเป็นในช่วงสั้นเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็มีการกล่าวโทษ2บริษัท2ผู้ให้บริการทางด้านการเงินด้วยนะคะที่อาจจะทำผิดมาตรการในเรื่องของ Market Conduct ค่ะทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการประกาศออกมานะคะ2ผู้ให้บริการทางด้านการเงินนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการให้สินเชื่อนะคะรวมไปถึงการให้ข้อมูลที่ไม่ครบค่ะโดยทางด้านของคุณธัญนิตนิยมการผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน2ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าจากข้อมูลการร้องเรียนของประชาชนและการตรวจสอบของธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะมีผู้ให้บริการทางการเงิน2รายซึ่งประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ด้าน Market Conduct นะคะเกี่ยวกับการให้ข้อมูลแก่ลูกค้าอย่างเพียงพอและการดูแลข้อมูลบริษัทแรกก็คือบมจ.แมคคาเลกรุ๊ปค่ะไม่ออกใบแจ้งหนี้เอกสารแสดงรายการใช้ผลิตภัณฑ์ที่จะต้องชำระหรือจะมีการเรียกเก็บซึ่งต้องส่งให้ลูกค้าก่อนถึงวันกำหนดชำระทั้งไม่ได้มอบหลักฐานการชำระเงินให้แก่ลูกค้าและอีกหนึ่งบริษัทก็คือบมจ.อีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์ไม่ดูแลข้อมูลลูกค้ารวมทั้งไม่ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานและการให้บริการอย่างถูกต้องและเป็นธรรมค่ะโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้สั่งการให้ทั้ง2บริษัทปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องแล้วขณะเดียวกันทางด้านของอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์ค่ะได้มีการรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็ชี้แจงกรณีดังกล่าวค่ะบริษัทดำเนินธุรกิจนายหน้าประกันภัยโดยได้มีการทำสัญญากับบริษัทประกันภัยในการติดต่อลูกค้าภายใต้การควบคุมของบริษัทตามมาตรการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลทั้งนี้ในการเสนอขายผลิตภัณฑ์ประกันภัยซึ่งบริษัทได้รับความยินยอมที่ไม่สมบูรณ์จากลูกค้าบางส่วนและขณะเดียวกันนะคะบริษัทได้ตระหนักถึงความสำคัญในการบริหารจัดการด้านการให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมหรือว่า Market Conduct ดำเนินการแก้ไขให้ได้รับความยินยอมจากลูกค้าโดยสมบูรณ์และให้ความรู้แก่พนักงานในการปฏิบัติตามเกณฑ์ทำให้บริษัทสามารถทำธุรกิจนายหน้าประกันภัยได้ตามปกติต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ละค่ะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งนะคะ เพื่อประเมินสถานการณ์ทิศทางเศรษฐกิจการเงินและก็การลงทุนกันค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ